ผมเชื่อว่าที่ผ่านมา 2 เดือน 3 เดือนนั้น หลายท่านที่เคยลอง GeForce Now ในช่วง Beta Test แล้วต่างเอิบอิ่มใจกันไปทั่วหน้าในระยะเวลา 1 เดือนของ Beta Test นั้น รวมถึงผมด้วยที่ได้ทดลองไป โดยทั้งหมดคงจะรู้สึกเป็นเสียงเดียวกันว่ามันรอคิวช่างยาวนาน บวกกับบางคนที่ไม่ตอบโจทย์ตั้งแต่แรกแล้ว เพราะว่าออกไปข้างนอกก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตดีๆใช้ แล้วจะให้กูไปเล่นอย่างไร ซึ่งนั่นคงจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนที่มีอินเทอร์เน็ตดีๆใช้ แต่ไม่มีคอมพิวเตอร์ใช้ GeForce Now ก็คงเป็นคำตอบสุดท้าย แต่นั่นเป็นสิ่งที่เขาคิดแค่เผินๆ เพราะว่าปัจจุบันนั้นผมได้ไปแอบส่องในกลุ่ม GeForce Now และได้พบว่ามีคนบ่นมากมาย โดยวันนี้ผมพาราจากช่อง EMU_Professor จะขออ่านคอมเมนต์พวกนั้น รวมถึงคอมเมนต์ของคนที่อวย GeForce Now ด้วย เรามาบันเทิงกันดีกว่า แล้วไปรับชมกัน คอมเมนต์แรกเป็นคอมเมนต์สั้นๆของบุคคลหนึ่งที่เป็นสมาชิกในกลุ่ม GeForce Now เป็นคอมเมนต์สั้นๆ แต่ได้ใจความซะเหลือเกิน ไปเซิร์ฟสิงคโปร์ยังไงครับ มาดูคอมเมนต์ถัดมากันครับ หาเช่าเซิร์ฟสิงคโปร์ครับ อ่ะต่อครับผม ย้ายไปสิงคโปร์ยังไงครับ เรียกได้ว่า 3 คอมเมนต์แรกที่ผมเอามานะครับ ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าอยากย้ายไปสิงคโปร์หรือว่าตามหาเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับ ก็น่าแปลกใจเหมือนกันนะทรงเนี่ยนะครับ ทั้งที่ว่ามีเซิร์ฟไทยอยู่ แต่ว่ายังดันทุรังอยากจะไปใช้สิงคโปร์นะ มันยังไงกันครับเนี่ย ทั้งนี้พวกที่ปล่อยเช่าขายเนี่ยผมจะไม่เอามาอ่านให้ฟังนะครับ เอาเฉพาะอันที่ดูแบบเกี่ยวข้องแล้วกัน อ่ะไปต่อ ว้าว อัพแล้วชีวิตดีขึ้นเยอะเลย 649 จบจริงๆ แล้วคนที่ใช้แพ็กเกจต่ำกว่านั้นนี่คือยังไงครับ คือไม่จบเหรอครับ หรือว่ายังไง หรือว่ามันไม่ได้ อ่ะไปต่อไปต่อไปต่อ อัปเดตคิว 3 ทุ่มจ้า คนรอ 1,000 บวกเลย นี่แหละคิวที่แท้ true คอมเมนต์ต่อมาบอก อยากให้คิว run ไวๆ แต่คนทะลักเข้ามาเล่นพร้อมๆกันเป็นพันคนก็ต้องรอคิวนะ <laughs> ต่อมาครับเป็นของท่านเดิม ตอนนี้ 200 คิวดูท่าจะนาน หลอกให้คนอัพแพ็คเรื่อยๆ หวังได้เล่น พอทุกคนอัพก็ล้นอยู่ดี แปลว่า supply ไม่เอื้อดีมานาน และไม่มีการพัฒนาเพื่อรองรับ ย้ายกลับไปสิงคโปร์ดีกว่าอย่างนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สิงคโปร์มีหลังบ้านดูแลเหมือนไทยไหมครับ ต่อมาครับ ไม่มีครับ แต่เคยใช้ก่อนหน้าโบร ก็ยังไม่เจอปัญหาเลย สรุปคือยังไงครับ คือก่อนหน้าไม่มีปัญหา แต่พอ เซิร์ฟไทยมาลงเนี่ยคือมีปัญหาเหรอครับ อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ หรือเขาไม่แก้ไหนเขาบอกว่าจะแก้ตอน Open Beta แล้วเขาไม่แก้เหรอครับ ตอน Closed Beta ที่ว่าคิวเต็ม กลายเป็นว่า Open Beta คิวเต็มหนักกว่าเดิมอีกเหรอครับเนี่ยแปลกจังเลย เอ๊ะ อ่ะมาดูกันต่อ เจองี้มีท้อ มาดูคอมเมนต์ตอบกลับกันครับ แพ็ค Ultimate ยังต้องรอเลยครับ ถึงบ้าน 3 ทุ่มครึ่ง กว่าจะได้เล่น 5 ทุ่มง่วงพอดี คอมเมนต์ตอบกลับครับ นี้อยู่คิวที่ 32 มาเป็นชั่วโมง ยังไม่ขยับเลยค่ะ ตอบกลับครับ เป็นเหมือนกันสักพักเด้งหลุดไปเอง แล้วไปต่อคิวใหม่ไม่มีทางเลยที่จะได้เล่นนะ มาดูคำตอบต่อไปครับ เห็นคิวเยอะยอมดีกว่า เดือนเนี่ยถือว่าบริจาคเงินไป เดือนหน้าลาก่อน ต่อมาครับ พอโดนบ่นก็หาว่าเป็นเด็กเกาะเบาะฮ่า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  ยังไงครับเนี่ยไปต่อ สวัสดียามเช้าของวันเสาร์ที่ 6 กันยายน 2568 นะครับ ไหนใครมีข้ออ้างเล่นไม่ได้ ไม่สามารถตื่นเช้าได้ เล่นได้แค่ตอนเลิกงานเท่านั้น หนูตื่นไม่ไหว แงแงแง ดูผมเป็นตัวอย่างนะ คนเราอ่ะถ้าตั้งใจทำจริงๆ มันทำได้ทุกอย่างอะครับ อย่าโอดครวญอย่าอ่อนแอ ถีบขางงแง อ้อนวอนจะเอาจะเอา โดยเฉพาะผู้ชายอะนะ เกี่ยวอะไรกับผู้ชายวะเนี่ย กูงง Happy Gaming ครับ Instant Play Baby มาครับ คอมเมนต์ขิง ได้เกิดขึ้นแล้วโคตรเดือด มาอ่านคอมเมนต์กันต่อครับ โดยเจ้าของกระทู้นะครับ ได้แท็กท่านหนึ่งนะครับ แล้วได้คอมเมนต์ว่า ทำไมทำตัวอ่อนแอโอดครวญครับ แค่เอาเล่นไม่ได้ช่วง peak time ต้องงอแงขอเงินคืนเลยเหรอครับ โดยคนที่ถูกแท็กนะครับ ได้ตอบกับเจ้าของกระทู้ไปว่า ใครโอดครับ เห็นมีแต่คุณเจ้าของกระทู้นะครับ ที่อวดครวญพอโดนลุมก็บล็อกหนี <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าสุดท้าย GeForce Now ก็แพ้ทั้ง PC และ PS อยู่ดี เจ้าของกระทู้ได้ตอบกลับมาว่า ศุกร์เสาร์อาทิตย์ถ้าไม่ตี 3กับ Ultimate คือไม่ได้แดก ตามประสบการณ์กูนะ แต่ก็ตบเกรียนแตกมึงเรื่องหนึ่งคือ บริการเป็นที่นิยมว่า <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า คือสรุปเป็นที่นิยมแล้วมันดีไหมครับเนี่ยผมเริ่มงงแล้วนะครับ อันนี้เป็นสายอวยนะครับ มาดูคอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ ตอนแรกนึกว่ามีแต่ไก่ที่ขันตอนเช้า เดี๋ยวนี้มีหมาที่เห่าตอนเช้าด้วยเหรอครับ เห่าเบาแบบเสียงแหบ คอมเมนต์ตอบกลับนะครับ ขอเล่นเกมนำไปก่อน 4 ชั่วโมงนะครับอี อ่ะมาดูคอมเมนต์ถัด มาดูกระทู้ถัดมากันนะครับ GeForce Now ของไทยมันมีกี่เครื่องนะ แล้วมันเพียงพอกับคนใช้งานจริงเหรอ ถ้าไม่ขยายจำนวนแล้วผมว่าคนหายหมดนะ คอมเมนต์ตอบกลับครับ GeForce Now Thailand น่ะเคยพูดว่าถ้าเซิร์ฟเวอร์เรื่องคิวมีจำนวนมากจนล้น จะมีการขยับขยายอย่าผิดคำพูดนะ ไม่งั้นเสียหมา อีกคอมเมนต์ครับ คิดว่ารอ PoE 2 หมดช่วงทดลองคนน่าจะกลับมาปกติ แต่ถ้า PoE 2 ตัวเต็มมาแล้วฟรี ก็เตรียมซื้อคอมไปใช้ได้เลย เอามาดูกระทู้ถัดมานะครับ สรุปให้ฟังง่ายๆเลยนะครับสำหรับคนที่คิดจะสมัครช่วงนี้สมัคร Perf หรือ Lite เท่ากับคุณเอาเงินไปทิ้งครับ ถ้าคุณมีเวลาชีวิตเล่นจำกัดนะ โดยเฉพาะหลังเลิกงานนะคิวคุณจะขยับต่อเมื่อหลังเที่ยงคืนตี 1ครับ ที่คิวคุณค้างอ่ะเพราะเขาไม่ออกหรือ Ultimate จะมาแซงเรื่อยๆครับ ทางที่ดีที่สุดนะ 1. สมัครอัพ Ultimate 2. ไม่สมัคร 3. cloud gaming เจ้าอื่นหรือเซิร์ฟอื่น อีกวิธีหนึ่งคือคุณเป็น Perf กดเข้าก่อนคนเลิกงาน session คุณจะอยู่ได้ 6 ชั่วโมง คุณใช้ macro หรือต่อจอยและดันอนาล็อกด้วยอะไรก็ช่างแม่ง ใส่ input เข้าไปเรื่อยๆ มันจะได้ไม่โดน AFK คือเกิน 10 นาทีแล้วโดนเด้งออกจาก session ครับปอลออย่าไปบ่นในดิสนะครับ เสียเวลาชีวิตคุณ หมาที่ปกป้องแมวมันดุครับ <laughs> คอมเมนต์ตอบกลับครับ ดูคิวออนไลน์ก่อน เป็นอย่างเงี้ยเลิก คอมเมนต์อีกท่านหนึ่งครับ เมื่อคนทยอยออกคิวก็ลดลง หรือว่านั่นคือ <laughs> โอ้โหยังไงกันครับเนี่ย อ่านไปผมยังขำไปเลย <laughs> เอาไปต่อ อาจจะเป็นหน้าม้าทีมงานก็ได้นะครับ คนปกติที่ไหนเสียเวลามาปกป้องบริษัทคนอื่น ใครสมัครแล้วไม่ได้ก็ให้รีบร้องเรียนสคบครับ เว็บนี้เลยครับโอ้ย ต้องไปถึงสคบกันแล้วนะครับเนี่ย เรื่องเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องใหญ่แล้วสิ อ่ะท่านนี้บอกว่า รอตั้งแต่เที่ยงแม่งหลุด มาครับมาครับ เดี๋ยวผมตอบแทนคนอวยเองนะ ขอยืมคำพูดในคลิปเบลิเฟอร์คลิปเก่านะครับ มันก็แหกตาดูสิว่าเครื่องมันเต็ม โอเคไปต่อครับ อ่ะกระทู้นี้นะครับ มาเหมือนจะดราม่ามายาวเลยเดี๋ยวอ่านให้ฟัง น่าจะแค่เดือนเดียวจริงๆอะแหละ ตามจริงก็เล่นเครื่องตัวเองไหวนะ แต่พอปรับภาพได้แค่กลางๆอ่ะ Cyberpunk อ่ะ แค่เครื่องมันร้อนเหมือนตู้อบกลัวพังเร็วเฉยๆ ใช้ 4 วันแรกบอกตามตรงครับว้าวมาก ปรับได้สุดเหมือนเล่นจนมาเจอ 200 คิวบวกๆ รอครึ่งชั่วโมงบวกๆ คือผมไม่มีเวลาเล่นนะครับ ทำงาน 8 โมง กลับบ้านถึงก็ 1 ทุ่มแล้วครับ รวมอาบน้ำกินข้าวก็ 10.40 ค่อยได้แตะจริงๆ เอาตามจริงนะ มันท้อมากเลยครับ ขอพักยาวๆเลยก็ได้แบบเนี้ย ถ้ามันดีขึ้นจะกลับมาใช้ครับ ไม่ด่าละ ดีนะ ตอนแรกเนี่ยเกือบตัดสินใจ 6 เดือนแล้ว <laughs> คอมเมนต์ตอบกลับครับ ผมใช้ของมาเลยได้ 3080 ไม่รอคิว ไม่จำกัดชั่วโมง แต่ตัดทุกๆ 6-8 ชั่วโมงนี่แหละ 400 บาท อีกคนหนึ่งครับ เช่นกันครับ ดีแล้วค่อยกลับมาใหม่ เดือนเนี่ยเสียดายตังค์ชิบหาย เอ้ยขอโทษครับ เสียดายตังค์มาก ไม่ได้เล่นเลย มีแต่รอคิว อ่ะกระทู้ถัดไปครับ สงสัยว่าทำไมไม่จำกัดจำนวนสมาชิก ปล่อยเปิดสมัครแบบไม่อั้น แล้วดันมีเครื่องรันไม่พอ ผู้บริโภคก็แย่สิครับ คอมเมนต์ตอบกลับนะครับ ผมก็ว่างั้นแหละครับ ต่อให้ไล่ไปสมัครแพ็คใหญ่กันหมด แต่เครื่องไม่พอ แล้วมันจะแก้ปัญหายังไงอะครับ เออ นั่นดิ มันจะแก้ปัญหายังไงวะนะ แล้วสรุปก็คือไอ้พวกที่มันจ่ายน้อยนี่คือไม่ได้เล่น แล้วมันจะจ่ายมาทำไมวะ เออ งง อ่ะ ต่อไป แพ็ค Ultimate หรือโรงทานแจกฟรีครับนี่ ถอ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 ทำไมปัญหามันเยอะกว่าชาวบ้านเขา อ่ะจริงๆมีหลายกระทู้เลยนะครับที่ผมข้ามไปนะครับ แต่ว่า จะขอเลือกหยิบที่น่าสนใจมาอ่านแล้วกันนะครับ ก็ อันไหนที่เป็นแบบคนชมผมก็จะหยิบมาเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ไม่เจอนะครับ ก็เดี๋ยวเอากระทู้นี้มาอ่านก็ได้อ่ะไปต่อ อ่ะกระทู้นี้กำลังร้อนเป็นไฟเลยครับ เจ้าของกระทู้บอกว่า ล่าสุดไปแนะนำเรื่องบริการลูกค้าให้คำแนะนำอย่างดี ไม่คิดให้ร้ายใคร โดนทีมงานแบนไม่ให้พิมพ์เฉย นี่ขนาดไปให้คำแนะนำยังไม่รับฟังเลย แล้วจะมาบริการลูกค้าได้ยังไง เดี๋ยวรถทัวร์ก็มาลงผม ทีมงานก็คนนะ ลูกค้าบ่นมาด่ามาจะไม่ให้ขึ้นอารมณ์ได้ไงบาบาบา คุณต้องเข้าใจนะว่ามันคืองานบริการลูกค้า ไม่ใช่ว่าลูกค้าว่าเรา เราก็ว่าลูกค้าคือเช่นกัน <laughs> ฮ่า ตลกว่ะ เอาจริงแม่งก็นั่นแหละครับ อย่างที่เห็นนะ บริการนะครับของที่นี่นะครับ มาดูคอมเมนต์ฝ่ายอวยนะครับ โดยเขาบอกว่าคิวปกติคิวเร็วคิวพิเศษ แตกต่างกันในเวลาในการรอนั่นแหละ แพ็กเกจราคาสูงกว่าจะเร็วกว่า ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้จริงนะ สุดท้ายคุณก็ต้องยึดในหลัก Term and Condition ครับ คือในเมื่อคนเรามันคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะ สุดท้ายทีมงานหรือบริษัทจะต้องเอา paper ที่เป็น Term and Condition ที่เรายอมรับตอนสมัครมาคุยนะครับ คอมเมนต์ตอบกลับครับ แล้วรอทั้งคืนไม่ได้เล่นหมายความว่ายังไงครับ หรือจะให้รอคือต้องรอไปเรื่อยๆเปล่า 20 ชั่วโมง 30 ชั่วโมง ตลก แอดมินก็บอกหวงเวลา รอแต่มันเกิน คอมเมนต์ต่อมานะครับ เป็นของคนนี้นั่นแหละครับ อย่าลืมแคปหน้าจอผู้ถือหุ้นมาให้ดูนะจ๊ะ ออกตัวแรงมากค่ะแม่ มาดูการตอบกลับกันนะครับ จริงๆชีวิตก็ไม่มีใครแคร์หรอกครับ ก็ว่าไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่ได้มีจะด่ากันเอามันอย่างเดียว ผมใช้มาตั้งแต่เซิร์ฟสิงคโปร์ มาเลเซีย เซิร์ฟสิงคโปร์ก็ระเบิดแบบนี้เลย จนโบรเปิดเซิร์ฟ TH ใช้ตั้งแต่ Open Beta ก็ใช้ดีมาโดยตลอดจน 3-4 วันเนี่ย ที่ POE 2 จัดเล่นฟรีทำให้user ทะลักมาก ปัญหามันคือเครื่องไม่พอ เหมือนร้านเกมที่มันเต็มทำไรไม่ได้อยู่แล้วนอกจากรอ จะไปให้คนที่นั่งเล่นอยู่ลุกก็ไม่ได้ เพราะเขา ก็มารอก่อน วิธีการแก้ปัญหานะครับ เพิ่มเครื่องเซิร์ฟเวอร์ ต้องลงทุนเพิ่ม ใช้เวลา set up อีกหลักเดือน อธิบายไปแบบนี้มีคนสนใจปะ <laughs> ก็ไม่ เห็นพูดแต่เรื่องของตัวกูเป็นอย่างเดียว กูอย่างนั้น กูอย่างนี้ คอมเมนต์จากท่านเดิมนะครับ สุดท้ายอธิบายไปก็ไม่มีคนสนใจ สักพักพวกทีมงานก็ปล่อยจอยครับ ก็เหมือนตัวเรานั่นแหละ ใครอยู่ได้ก็อยู่ ใครอยู่ไม่ได้ก็ไปที่อื่น ชีวิตมันก็แค่นั้น ต่อมาครับ ผมว่าแบบนี้มันก็เลวมนุษย์ดีนะ ไม่ต้องไปยึดอุดมคติอะไร ใครไปไล่ด่าทีมงานเขา ก็เท่ากับว่าก็ต้องถูกด่าคืนไป ก็เหมือนตัวเรานั่นแหละ มีกระทบกระทั่งกันบ้าง ใครเขาจะไม่ยอมตลอดเวลา ไม่มีหรอกครับ ก็พูดมีเหตุผลดีนะครับ อ่ะ คนอื่นมาตอบกลับว่ายังไง แล้วคนที่จ่ายตังค์400ถึง600แต่ไม่ได้เล่นนะครับทำไมไม่ไปรักษาผลประโยชน์ให้เขาบ้างครับ งง เลี้ยวกว่าไหม อ่ะ คนนั้นก็ได้กลับมาตอบนะครับ กลับไปที่ Term and Condition ครับ 3.5.1 ในกรณีที่ท่านเข้าสู่ระบบเพื่อให้บริการในขณะที่เซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดของผู้ใช้งานเต็มแล้ว ท่านจะต้องรอเป็นระยะเวลาหนึ่งระยะเวลาที่รอ ก่อนที่จะสามารถเข้าบริการได้ 3.5.3 ระยะเวลารออาจจะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ใช้งานและปัจจัยอื่นๆ โดยบริษัทไม่รับประกันว่าระยะเวลารอใดๆ จะเป็นไปตามกำหนดที่คาดการไว้ อ้างอิงลิงก์จากโปรดักเกม เราวนกลับมาที่เดิมแล้วนะ สรุปแล้วต้องการอะไรนะ ขออีกที ผมก็คิวเยอะ เหมือนกับพวกคุณทุกคนนั่นแหละ แต่ผมเข้าใจ Term and Condition จะให้ผมผสมโลงด่ากับเขาไปด้วยไหม หรืออะไรนะ อ่ะ ท่านนั้นก็ได้กลับมาตอบอีกทีครับว่า เฮ้ย โอเคครับ อ่ะ คงจะเป็นกระทู้สุดท้ายแล้วที่ผมจะอ่านในวันนี้นะครับ เพราะว่ามันก็วนเวียนดราม่ากันประมาณนี้แหละ ฝ่ายหนึ่งก็สนับสนุน GeForce Now นะครับ ก็บอกว่าคุณไม่อ่าน condition ของเขาดีๆนะ ก่อนที่คุณจะมาซื้อ อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่า เอ้ย ผมซื้อแล้วผมไม่ได้เล่นเนี่ย มันยังไงครับเนี่ย อ่ะมาอ่านกระทู้สุดท้ายกันเป็นกระทู้สุดท้ายจริงๆนะผมไม่อ่านแล้วนะ มันวนวนไปวนมาแล้ว อ่ะท่านนี้บอกว่าไม่อยากสาธยายอะไรมากเดี๋ยวหมากัดจ่ายเงินแล้วก็ต้องได้เล่นไหมฮะ กินข้าวก็ต้องได้กินข้าวถ้าซื้อข้าวแล้วถือกลับบ้านแล้วเปิดดูมันบูดมันก็ไม่ได้แดกสิก็ต้องคุยกับร้านข้าวนะมันก็เหมือนจ่ายเงินเพื่อมารอพออดใจรอพอถึงคิวแล้วหลุดเด้งต่างๆนานามันก็น่าอยู่นะ แล้วพูดแบบเนี้ยความผิดใครฮะผู้บริโภคผิดเหรอเป็นแบบเนี้ยไปเรื่อยๆอดใจรอพอจะได้เล่นดันหลุดต้องมารอใหม่แล้วมันผิดที่ใคร ใครจะรับผิดชอบกับเงินที่เสียไปอย่ามาดราม่านะผมพูดเรื่องจริง อ่ะมาดูการตอบกลับกันนะครับกับ สมาชิกมันก็มีอยู่ไม่กี่คนนะครับที่ตอบกลับเป็นสายอวยครับ แล้วก็จริงๆแล้วก็มีไม่กี่คนนะครับที่พูดสไตล์แบบนี้นะก็หน้าเดิมๆนะครับผมก็เราไปตามอ่านกันดูนะก็บันเทิงดีคุณต้องพิจารณาเอาเองแล้วกันนะผมแค่เอามาอ่านให้ฟังนะรู้สึกว่ามันบันเทิงดีนะครับไปต่อ อันนี้เป็นการตอบกลับของกระทู้นั้นนะครับมีคนตอบกลับมาว่า พูดแบบผู้ใหญ่ในโลกความเป็นจริงนะครับถูกต้องครับ ผิดที่ผู้บริโภค ไม่เงื่อนไขให้ดีก่อนรับบริการและผิดที่กดยอมรับเงื่อนไขข้อสัญญาโดยไม่พิเคราะห์พิจารณาให้ถี่ถ้วนฮ่าฮ่าฮ่านี่แค่หลักร้อยนะครับ ถ้าซื้อบ้านผ่อนรถธนาคารบีบให้ซื้อประกันทำบัตรเครดิตปีหนึ่งเป็นแสนแต่ถามจริงนะ การกระทำที่เริ่มจากตัวเองไม่เคยถามตัวเองเหรอครับ เอ้ยเราผิดอะไรเนี่ยอ๋อ เราอาจจะพลาดไม่ได้อ่านเงื่อนไขให้ดีก่อนก็ได้ปร หัดโทษตัวเองก่อนเสมอแล้วค่อยโทษคนอื่นฮ่าฮ่าพอเหตุการณ์ทั้งหมดจะไม่เกิดขึ้นถ้าคุณอ่านเงื่อนไขของสัญญาถูกไหม การตอบกลับแบบนี้ทรงเนี่ยผมรู้สึกเหมือน ไอ้พวกสายมิดหรือเปล่านะไม่รู้นะอ่ะมาอ่านต่อ นะครับเป็นการตอบกลับของเจ้าของกระทู้นะครับ ผมก็ไม่ได้แคปไว้นะครับเพราะก่อนเกิดเหตุแบบเนี้ยทางทีมงานโปรเขายืนยันว่าแพ็คยูไม่ต้องรอเกิน10นาทีและผมเคยไปบอกว่ารอ20นาทีทีมงานมาแซะผมใหญ่เลยและหมาทีมงานที่เลี้ยงไว้ก็แซะผมใหญ่เลย ก็เลยกดซื้อไง ผมทำการยืนยันมาแล้วว่าทีมงานบอกว่ายังไงถ้ารอก็คงไม่ถึง10นาทีไง ตั้งแต่เปิดแล้วเดี๋ยวก็ถามหาหลักฐานอีกไม่ได้แคปไว้เพราะไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้ไง อ่ะ ต่อมานะครับเป็นคนที่ คอมเมนต์คนแรกนะครับได้บอกว่าในชั้นศาลคำกล่าวที่ไม่มีทั้งหลักฐานและพยานมากพอรู้ใช่ปะครับว่ามันฟังไม่ขึ้น และถึงแม้เขาจะพูดแบบนั้นจริงแต่คุณเก็บไม่หมดเข้าใจผิด เกิดขึ้นได้เช่นกันเช่นเขาบอกว่าช่วงนี้รอประมาณไม่เกิน10 ถึง 15 นาทีครับ แต่คุณไปตีความว่าเขาสัญญาว่า Ultimate คือไม่เกิน 10-15 นาทีตลอดกาลตลอดไป คือต้องให้ความเป็นธรรมกันทั้งสองฝ่ายนะครับ คำพูดลูกค้าไม่ใช่ความชอบธรรมเสมอไป ตอแหลก็เยอะ อ่ะท่านนั้นนะครับ ได้มาบอกว่า ครับ ขอโทษครับฮ่ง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  อ่ะ ส่วนคนที่คอมเมนต์คนนั้นนะครับ ก็ได้บอกว่า อ่อนแอก็แพ้ไปครับกฎธรรมชาติฮู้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 เอา ไอ้เหี้ยผมก็ใส่สีตีไข่เกินเหรอเอาผมไม่มีเจตนานะครับ ไม่มีเจตนาจะมาใส่ร้ายทาง คนที่อวย GeForce Now แล้วกันนะ คุณก็ตัดสินใจเอาเองนะครับ ผมแค่มาแบบดูแล้วแม่งดราม่าแม่งก็ฮาดีเหมือนกันนะ ผ่านไป2เดือนนะครับ หลังจากที่ผมแบบ ไม่ได้สนใจ GeForce Now เพราะว่าไม่ใช่กลุ่ม Target เขาอยู่แล้วนะครับ เราไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตดี อินเทอร์เน็ตแรงพอที่จะแบบมาซื้อ GeForce Now เล่นนะ แล้วผมก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์ทำงานนะครับ ก็ลงทุนซื้อคอมพิวเตอร์ อย่างผมก็โน้ตบุ๊กไม่ได้แรงเครื่องนึงนะครับ เอาไว้พกพาใช้งานนอกบ้านนะครับ ก็พอได้แต่อินเทอร์เน็ตมันไม่ได้ ก็ต้องยอมรับสภาพนะครับ แต่คนที่มีอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ย แล้วเขาไม่มีคอมเนี่ย ก็มีลูกค้าแบบเนี้ยเยอะนะครับ ก็คงจะสมัคร GeForce Now กันก็เป็นตัวเลือกหนึ่ง แต่ณปัจจุบันแล้วมันก็มีหลายเจ้านะครับ ที่ให้บริการ gaming เกมสตรีมมิ่งนะ ไม่ใช่มีแค่ GeForce Now นะครับ เดี๋ยวนี้เยอะแยะนะครับ ก็ลองสรรหาดูแล้วกัน ถ้าคุณบอกว่าคิวรอนานนะครับ ส่วนคนที่จะอวยแล้วบอกว่าลูกค้าไม่อ่าน condition ให้ดีเนี่ย อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง แต่ผมคิดว่าไอ้งานบริการแบบเนี้ย การโฆษณาที่เวอร์เกินจริงอ่ะ แม่งเป็นเรื่องถนัดของไอ้พวกนี้อยู่แล้ว ผมว่าต่อต้านไอ้พวกนี้มานานแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องเกม EMU ต่างๆที่ผมทำในช่องนะ แล้วก็บอกว่าไอ้พวกเนี้ยแม่งจะบอกว่าเล่นได้นะครับ แต่ผมก็พูดว่าเล่นได้ แต่ไม่ได้ว่าเล่นได้ดีนะ ไอ้พวกนี้แม่งชอบบอกโอ้ยเล่นได้สบายครับ เล่นได้สบายสบายของมันน่ะ สบายยังไงเอ่ยนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ บางทีแม่งโฆษณาเวอร์เกินจริง คุณต้องระวังเอาเองนะครับ สมัยนี้นะ มันเป็นยุคที่แบบแม่งโฆษณาเอาดีเข้าตัว เอา โยนขี้ให้กับผู้บริโภคก็ลองดูแล้วกัน แล้วผู้บริโภคก็ไม่ใช่ว่าจะถูกเสมอไปนะ ก็ต้องฟังหูไว้หูด้วย บางผู้บริโภคบางคนแม่งก็ สัตว์แต่จะด่าอย่างเดียวนะครับ แต่สำหรับผมนะ อย่างเหมือนเดิมผม บอกเลยว่าผมไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบไอ้พวกที่แบบแม่งเล่นลิ้นเล่นคำนะครับ มันก็เหมือนกับที่เขาพูดอะ เหมือนพูดตัวเองก็เข้าตัวเองนะ อย่าง คอมเมนต์เนี่ยที่ผมอ่านมานะครับ ว่าไม่ยอมอ่าน condition ให้ดีเนี่ย มันก็เป็นทรงเดียวกับพวก มิจฉาชีพหลอกเซ็นหลอกเซ็นนู่นเซ็นเนี่ยนะ มันก็ปกตินะครับ ปกติของไอ้พวกนี้เขาจะขายอย่างเดียวนะ เขาไม่สนใจหรอกว่าอะไร เขาได้ตังค์ไปแล้วก็ได้ตังค์ไป ก็ไม่รู้นะ ก่อนหน้าที่ผมเคยอ่านในคอมเมนต์หนึ่งกระทู้หนึ่งนะครับ บอกว่าทำไม GeForce Now ไทยนะครับ ไม่เปิดระบบ refund ไปเลยจะได้ยุติธรรมนะ ผมว่าอันนี้ก็แฟร์ดีนะ ทำแบบ ของ Steam ไปเลย ก็คือคุณเล่นเปิด Refund ไปเลยถ้าบริการคุณไม่ดีหรือลูกค้าไม่พอใจก็แค่ refund ไปแค่นั้นนะมันบริสุทธิ์ใจที่สุดแล้วมันมีประโยชน์กับตัวผู้บริโภคแล้วก็ตัวประโยชน์กับตัวบริษัทเองกับความน่าเชื่อถือนะครับอันนี้ผมก็เชียร์นะเชียร์ให้เขาทำแต่ไม่รู้เขาจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่ policy เขานะครับอย่างล่าสุดนะครับผมไปอ่านใน GeForce Now มาก็ได้บอกว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะอัปเกรดคอมให้นะครับก็ใครที่จะรอก็รอไปนะครับแต่ผมคงไม่เล่นนะครับก็แล้วแต่นะครับอันนี้ผมก็เคยบอกไปแล้วนะว่าผมจะไม่ทำคลิป GeForce Now แต่ก็ต้องกลับมาทำนะครับแล้วก็อาจจะกลับมาเป็นลักษณะเล่าข่าวอย่างนี้แหละถ้ามันอ่านแล้วมันรู้สึกมีดราม่าอะไรขึ้นมาก็เดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังนะครับอาจจะเก็บตกไม่ทันเพราะอันนี้ก็ดราม่าจริงๆมันหลายวันแล้วแต่ว่าผมขี้เกียจมา นั่งทำคลิปแบบนี้เพราะไม่ถนัดจริงๆนะครับอันนี้ก็สไตล์การพูดแบบนี้ผมไปเอามาจากช่องเล่าข่าวช่องหนึ่งนะครับซึ่งผมชอบลุงแกมากนะแกจะเล่าสไตล์เนี้ยนะครับก็ต้อง ขอบคุณลุงแกนะแกโดนแบน YouTube ไทยนะครับก็คิดว่าหลายคนที่เคยฟังสไตล์แบบนี้น่าจะรู้ว่าผมก๊อปสไตล์ใครมานะก็จริงๆแล้วไม่ใช่สไตล์การทำคลิปช่องผมหรอกแต่อันนี้ผมก๊อปเข้ามานะ ก็อาจจะมีการตกบกพร่องมั่งนะครับเรื่องการใส่ชื่ออาจจะพูดวกไปวนมาหรือพูดชื่อไม่เคลียร์ว่าเป็นคำพูดเนี่ยคอมเมนต์เนี่ยของใครของใครนะครับก็บางทีอาจจะมีการใส่สีตีไข่ว่าคนนั้นเป็นฝ่ายอวยฝ่ายไม่อวยนะอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าคุณไม่ใช่ฝ่ายอวยจริง ก็ไม่เป็นไรนะผมไม่ได้มีส่วนร่วมส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับดราม่านะครับแค่มานั่งอ่านให้ฟังส่วนคนที่จะสมัครหรือไม่สมัครก็แล้วแต่นะครับผมคิดว่า GeForce Now เขามีลูกค้าของเขาอยู่แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับ enjoy กับเกมของตัวเองนะฮะแล้วก็อย่าไปซีเรียสอะไรมากนะครับถ้าคุณจำเป็นต้องใช้ GeForce Now คุณก็สมัครไปเถอะครับจะรอคิวเท่าไหร่ก็ลองไปดูไปศึกษาเอานะครับแนะนำว่าจะซื้ออะไรสักอย่างแล้วลองไปศึกษาก่อนอย่าเพิ่งรีบจ่ายตังค์นะอย่าง GeForce Now ตอนนี้ก็เท่าที่รู้มาก็ยังไม่มีระบบ refund นะครับถ้าจ่ายตังค์มาในแพ็คเริ่มต้นอย่างเงี้ยบางทีคุณอาจจะไม่ได้เล่นคุณอาจจะต้องจ่ายถึง600 700 บาทเลยก็ได้นะก็ลองดูนะครับ ส่วนใครกระเป๋าตังค์เหลือก็ จัดเอาเองกระเป๋าตังค์เป็นของคุณอยู่แล้วนะครับเหมือนทุกคลิปที่ผมพูดเรื่องสินค้าไปผมไม่ค่อยอวยนะไม่ค่อยอวยกับสินค้าอะไรเลยเพราะว่าโคตรเกลียดเลยนะครับโคตรเกลียดเลยเวลาซื้อเวลาจ่ายตังค์ไปแล้วไม่ได้ดั่งใจเราอะไม่ได้เป็นแบบตามที่เราแบบมันโฆษณาแล้วพอเรามาเล่นจริงมาใช้จริงแล้วแม่งไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะผมโคตรหงุดหงิดเลยนะครับผมเข้าใจความรู้สึกนี้ดีนะครับแล้วยิ่งเป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีตังค์แบบผมอะ พอมาเห็นอย่างเงี้ยบริการอย่างเงี้ยแม่งแบบ มันเหมือนมันจี้ใจดำเหมือนกันนะก็เลยแบบเอาดราม่าเนี่ยมาอ่านนะครับเพราะว่า ส่วนหนึ่งก็อยากให้ทุกคนนะครับไปพิจารณาก่อนจะซื้ออะไรก็แล้วแต่ซื้อบริการอะไรก็แล้วแต่ไปพิจารณาก่อนนะครับส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงก็มาแชร์กันได้นะใครจะอวย GeForce Now ก็มาแชร์กันได้หรือว่าใครแบบใช้ GeForce Now แล้วรู้สึกว่าบริการรอคิวเยอะอะไรก็มาแชร์กันได้นะครับส่วนตัวผมก็ไม่ได้ใช้ผมใช้แค่ Beta Test นะครับแล้วตอน Beta Test ก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ก็เลย ไม่ไปต่อเหมือนกันนะครับบวกกับผมไม่ใช่ลูกค้าเขาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่านั่นแหละอินเทอร์เน็ตผมไม่ดีนะครับผมก็ไม่ตรงตามเงื่อนไข เพราะฉะนั้นก็มีหลายคนที่ไม่เข้าใจตรงนี้ด้วยแล้วก็เผลอไปสมัครนะครับ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งระวังให้ดีนะครับ เช็คให้เรียบร้อยก่อนเพราะไอ้เป็นนี้เป็นงานบริการนะครับ ส่วนงานบริการนะครับ คุณทำงานบริการในมุมมองผมแล้วคุณทำงานบริการแล้วคุณจะไม่บริการลูกค้าให้ดีเนี่ย ผมมองว่าไม่ถูกต้องนะครับ คุณต้องบริการลูกค้าให้ดี มีวาทศิลป์มากกว่านี้ในการจะทำงานบริการนะครับ ถ้าบริการหมาๆแบบนี้นะครับ การตอบกลับลูกค้าแบบเถียงคำถามคำตอบคำเถียงลูกค้าตลอด อันนี้ก็ไม่ไหวนะครับ ก็เจริญเจริญแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับ แต่ผมเชื่อว่า ทาง GeForce Now ไทยอ่ะพัฒนาแน่นอนนะครับ พัฒนาแน่นอน คิดว่าเขาไม่หยุดอยู่แค่นี้หรอกนะครับ ชื่อว่า GeForce สักทีเนี่ยถ้าทำเสียชื่อเสียง GeForce เนี่ยผมคิดว่ามันก็กระไรอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น อ่ะเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับ GeForce Now นะให้ทำธุรกิจต่ออย่าง ดีนะครับ เป็นกำลังใจให้แล้วกันตรงนี้นะครับ อ่ะ โอเค วันนี้ขอจากไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย